มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเฮียไม่ถึง หาเกิน มันจะไปได้ได้ไงวะเนี่ยงงว่ะเฮ้ย เฮียละ จิ้มแม่ง ตายเลย มัน flicker หนีแล้วครับเพื่อน ถ้ามี buff ไฟแทบจะอมตะเลยนะผม บอกลาแม่แกได้เลย โอ้โห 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 ชิบหายแล้วเอา สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย 100% ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับ ดีแต่ว่าช่วงแบบว่า winter ที่ผ่านมาผมสังเกตโต้หลายรอบแล้วหลุดหลายรอบแล้วผม หลุดกิ้งแบบกิ้งผิดทาง flicker โยกเข้าหลุม แบบเข้าหลุมบางทีแบบจากจังหวะเข้าหลุมผิดอะไรเงี้ย ตายยากกว่าโต้ใช่ผม เอ้าเฮียแล้ว หาจัดกูลืมเอาไอ้นี่มา เอาผลิตมาทำอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเฮียไม่ถึง หาเกิน มันจะไปได้ได้ไงวะเนี่ยกูงงว่ะเฮ้ย โอ้จิ้มไม่โดนเลยอดจิ้มเลย ตอนนี้ดีขึ้นแหละ นี่ไง เชี่ยเอ้ยกูตายเลยเนี่ยโง่จัดเลยมันยัดหน้าเกิน อันเลนโลเหมือนแล้วกูเบื่อจริง วันนั้นจะมีแม่งถึงใจจริงๆลำโอ้โหลำกินข้าวแซ่บ สายพันธุ์เดียวกับไอ้นี่เลยอ่ะ ตายแล้วปากกู กินข้าวแซ่บเกิน ตายมึงโอ้ตายเลยฮาเกิน จิ้มแม่งน่ารำคาญในนักยัดหน้ากูดีฮาเล่นป่าเหรอ เล่นป่าด้วย กูจิ้มแม่งทีสัตว์ จิ้มไม่โดนด้วยไม่ได้จิ้มด้วย จริงอ่ะเอาตายเลยมั้ย จิ้มแม่งเลย จะไปไหมมึงจะไปไหมมึงจะไปไหม ไปคุยกับแม่กันซะคุยกับแม่ซะอุ้ย โอ้โหเน็ตปิงล้อเล่นไม่ได้ปิงนะผมกากเอง <coughs> เสียงกูหลุดไปแล้ว ไปคุยกับ แม่แกได้เลยชิบหายแล้วทุกคน พอได้ลำตึงอยู่อะ จิ้มแม่ง จะเอาผมอะ คิดอะไรอยู่วะนะ เน็ตผมปิงทุกคนเอาดีมันหน่วงจริงมันหน่วงผมไม่โกหกด้วยแม่งหน่วงจริง หน่วงสัตว์อะตอนเนี้ยเหมือนเน็ตมันขึ้นเขียวนะทุกคนแต่มันเน็ตหน่วงนะจริง แล้วคือที่ผมสังเกต ตอนแรกเนี่ยผมว่าไม่คิดอะไรที่ จิ้มแม่งเลย โคตรฟินนะเล่โอ้จะตายละ เอาเปล่า คือตอนแรกที่ frame rate มันไม่ถึง5มันไม่ถึง60เพราะว่าผมล็อกไว้นะผมล็อกไว้นะ <laughs> ผมกลัวตอนแรกผมคิดว่าโทรศัพท์ผมไม่แรงผมก็เลยล็อกไว้ที่50เพราะว่ามันจะได้เล่นยาวๆไงนานๆแบบแบตไม่ลด ทุกคนก็รู้ว่าสมมติยิ่งเปิด frame rate สูงเนี่ยมันจะยิ่งแบบว่ามันจะยิ่งแบบ กินแบตผมก็เลยตั้งเป็นไอ้นี่ไว้นะทุกคนตอนนี้ผมเปิดแบบ60แล้วนะ ตอนนี้มีปัญหากับเน็ตแทนนะตอนนี้ เอาเชียเอ้ยผลิตไม่ได้ เด่นกันแล้วเหรอ อู้หูฮาเกินโอ้ยอุ้ยไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ตลกไม่ตลก ไอ้เหี้ยมันถึงตัวเลยทุกคน ฮาจัดอันนี้ไม่รอดจริงครับผมโง่เอง วันนี้ นาคอสทีมพี่ใส่ skin แอคเหรอวันนี้ เดี๋ยวดิแอคไหม มันไปตายอยู่ไหนวะ skin แอคคือ skin dimension เหรอ วันนี้ stream ถึงกี่โมง ประมาณบ่าย 3บ่าย 4นะ เอาวันพีอย่าตึงจัดเปิด120 frame rate จริงๆผมก็ลากไปสุดแล้วนะแต่ว่ามันได้แค่นี้ผม ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะแต่ผมว่าโอเคก็แค่นี้ก็ดีแล้วเดี๋ยวแม่งปรับไป100จริงๆจอมัน144เฮิร์ตซ์ป่ะถ้าจะไม่ผิดผมจำไม่ได้ละผมจำไม่ได้ละแต่ว่า60เนี่ยไม่มีปัญหาผมแต่ถ้า <laughs> ผมแบบว่าปรับเยอะกว่านี้เนี่ยอาจจะกินแบตได้นะผมถ้าเครื่องร้อนแต่ว่าเครื่องจริงมัน ถึงมันแชร์หน้าจอผมรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนเลยนะผมทำไมวันนี้ หล่อจังเลยอ้าวโทษที ใส่แว่นอ่ะ เพราะว่าใส่แว่นเอาใจน้องโมจิเนี่ยนะครับน้องโมจิบอกว่าอยากมีแฟนใส่แว่นนะผมก็เลยใส่แว่น คอสเพย์เป็นทอนเหรอเมื่อวานคอสเพย์เป็นสลิมนะโทษทีมาทันหรือเปล่า เมื่อวานคอสเพย์เป็นสลิมนะครับผมสลิมกระต่ายขาวหูขาวด้วย skin แต่ง skin นั้นเพราะว่าคุณสกาย donate มาให้เรานะผม ไอ้เฮียเรีย จิ้มแม่งเลย ชิบหาย มันกดล็อกชิวสวนไปละ จิ้มแม่งเลยมาดิอนาล็อกทุกคน ทันแต่ไม่ได้พิมพ์ หนักเลยนะเมื่อวานนะวันนี้ยังดีครับผม ครีมใส่แว่นแล้วหลอกของ octoten คุณจะเอาผมไปเทียบกับเขาทำมะเขือพวงอะไรล่ะครับโทษที ไม่ได้ฟ้าไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเพื่อนด่านะ <laughs> มันต้องใช้ฟ้า <laughs> ผมก็ต้องใช้ เรียกว่าเสือสองตัวนี้อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะผมเพราะว่าใช้ฟ้าหนักพอกันเลยนะตัวผมเนี่ย ขอการันตีคิวหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ สักตัวหนึ่ง mage หรือ carry ก็ได้ ขอ mage แล้วกัน เก็บ stack ก่อนทุกคน ถ้า stack เต็มผมบอกเลยนะว่าการันตี kill หนึ่งตัว E แบบ easy ทุกคน แต่ว่าระวังโถมดีๆครับผมเราไม่ชอบตัวโถม คิมเซนเซใส่แว่นหลอกเขาเรียนอ่านไปแล้ว <coughs> เอาล่างก่อนตีล่าง แล้วก็ไปเติม ผมบอกเลยนะผมไม่ชอบตัวโล่มากๆนะเพราะว่ามันตัวยัดหน้าแล้วผมไม่ชอบ อีฮีนี่ตกใจหมด โอ้โหแล้วคือผมยังไม่ทำ อะไรเลยอ่ะ <laughs> กูจะตายแล้วแต่ผมออฟเซอร์ซับเทนเลือดดีมากผมตัวนี้ดูดเลือดแรงมากนะบอกเลย ดูดิดูเลือดดิบรึกเห็นไหมคีตัวเดียวเลือดเต็มฮาจัด มีล้างป่ะมีล้างก็กดมีล้างกดแล้วมีล้างกดเลยเดี๋ยวผมซื้อล้างให้มันก่อนนะ เอาเลยเหรอเพื่อนเอาเลยเหรอ เอาดูอินเต่าเอ็กก็ตีไม่เข้ามันเบ่งพลังดีดิเอา ชิบหายดิมึง จิ้มไปทีนึง ไม่ตายเลยถอยก่อนโอเค แรงมากเลยนะ <laughs> จิ้มทีนึงนี่ขี้แทบแตก ผมว่าที่ Darcy ป่ามันโกงเพราะอย่างนี้นะมันดูดเลือดแรงมากนะแล้วก็ skill มันเป็น AOE นะผม ดูดแบบบรึกบรึกบรึกเลยนะ เฮียละ จิ้มแม่ง ตายเลย มัน flicker หนีแล้วครับเพื่อน ถ้ามี buff ไฟแทบจะอมตะเลยนะผม บอกลาแม่แกได้เลย โอ้โห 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 ชิบหายแล้วเอา เฟซขึ้น story ย้อนปีมา2 ปี เอ็มเล่น carry แถมเล่นเอลสูได้ MVP ทั้งนั้นปัจจุบัน <laughs> roam ค่ะ mage น้อยนิดทำไมเปลี่ยนเป็น roam อ่ะ เห็นแล้วจักรจี้เล่น carry ได้ไงแหมไม่ผมบอกเลยนะว่า story IG เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับขึ้นว่า เล่น carry เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขึ้นแบบว่า <laughs> ขึ้นถึงแบบคนเก่าอะไรเงี้ยกูบอกเลยว่าจักรจี้กว่าเดิม <laughs> คลิป MVP นาคอสแลกดันนะ จักรจี้จัดเลยนะ แล้วคือแบบบางทีจะไถเฟซเล่นๆนะไปเจอ คอแบบ7 ชั่วโมง8 ชั่วโมง ลงไปได้ เลื่อเลย เขินจัด นั่นคือผมกากขนาดนี้เลยวะ Darcy ผมว่ามันก็เก่งอยู่นะทุกคนทำไมผมกึ่มขนาดเนี้ยแล้วดูดิ